iPad Gen 6 ติดล็อก iCloud แบบนี้นะครับ เจ้าของเครื่องเขาจำรหัสผ่านจำ Apple ID จำอีเมลจำ iCloud ไม่ได้นะครับผม ทางร้านเรานะครับ สามารถรับปลดได้นะครับ iPad นะครับ เดี๋ยวเราไปปลดกันครับ เวลาเข้าเครื่องมานะครับ มันได้ถึงหน้าแค่หน้านี้นะครับ ได้ตึกหน้านี้นะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับผม ต้องใส่รหัสให้ถูกครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็มาปลดที่ผมนะครับผม เราก็จะใช้ตัวกล่องนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล่องปลด iCloud นะครับ กล่องปลด iCloud สำหรับ iPad นะครับ เป็นกล่องวิเศษนะครับ เราก็เสียบต่อสายเพื่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบเข้ากับตัวเครื่องเลยครับผม จึ๊บ เสียบไปแล้วนะครับ เราก็มาเข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ ปลด iCloud นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาใส่ค่านะครับ หน้าที่เป็นสีม่วงก่อนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เข้าแล้วนะครับ นี่เขาเรียกว่าหน้าม่วงนะครับ iPad จะเข้านี่ครับ จะเข้าได้ก็ต้องมีไอ้เจ้ากล่องตัวนี้แล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำการนะครับ เขียนโค้ดครับผม ใส่ไปนะครับ ใส่โค้ดที่โปรแกรมกล่องพิเศษนะครับ เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาเช็คดูนะครับ เป็นค่าใหม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ออกครับผม คลิกออกเลยนะครับ คลิกออกเสร็จครับผมเราดูตัวเครื่องกันนะครับโดนสั่งออกมาครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าโปรแกรมเพื่อที่จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ เสร็จเรียบร้อยก็กดแฟลชเลยนะครับ กดแฟลชอย่างนี้ไปเลยนะครับ หลังจากเราอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จนะครับ เครื่องก็เข้าหน้าหลักได้ตามปกตินะครับ จบเรียบร้อยครับผมในขั้นตอนของการปลด iCloud iPad ครับ iPad ตัวนี้ iPad Gen 6 ครับผม ปลดได้แน่นอนถาวร 100% ครับ ไม่มีกลับมาล็อกอีกครับผม ขอบคุณครับ